บริการด้านทะเบียนทั่วไป เกี่ยวกับทะเบียนสัตว์พาหนะ กรณีการออกใบแทนตั๋วรูปพรรณสัตว์พาหนะ กรณีชำรุดหรือสูญหาย การติดต่อยื่นคำร้อง ผู้ยื่นคำร้องได้แก่ เจ้าของสัตว์พาหนะหรือตัวแทน สามารถยื่นคำร้องได้ที่สำนักทะเบียนท้องที่ที่มีทะเบียนสัตว์พาหนะนั้นอยู่ ขั้นตอนการดำเนินการ ให้เจ้าของหรือตัวแทนนำพยานหลักฐานไปแจ้งความต่อนายทะเบียนท้องที่เพื่อขอรับใบแทนตั๋วรูปพรรณ สพสิบ โดยชำระค่าธรรมเนียมก่อนออกใบแทนตั๋วรูปพรรณ สพสิบ ให้ ประชาชนสามารถติดต่อขอรับบริการได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดที่ทางราชการกำหนด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที